สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเสมาเก้ารอบหลวงปู่คีบธีรปัญโยวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็น เสมาเก้ารอบนะครับ รุ่นแรกของพระเครื่องไทยนะครับ ก็ถือว่า ร้อนแรงนะครับของปีได้ว่านิยมสุด ในสายพระใหม่ก็ว่าได้นะครับเป็นที่จับตามองนะครับพระเครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็คือว่าที่สุดนะครับณชั่วโมงนี้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็มีของเข้าหนึ่งชุดนะครับผมอ่าก็รายการแต่ละรายการนะครับผมจะมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับชอบรายการไหนก็แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมานะครับฝากติดตามทางช่องด้วยนะครับบางรายการบางเหรียญก็มีพี่ทักมาปิดไปแล้วนะครับอ่าส่วนเหรียญรายการไหนบ้างนะครับทักมานะผมจะส่งรูปให้ดูนะครับผมอ่าก็ถือว่าสุดๆนะครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่คีบนี้นะครับก็ ทางวัดนะครับประกาศนะครับงดจัดสร้างนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่คีบธีรปัญโยนะครับตั้งแต่วันที่ หก มีนาเป็นต้นไปนะครับก็คือว่าไม่สามารถขอใบอนุญาตจัดสร้าง วัตถุมงคลของหลวงปู่ได้แล้วครับแต่ว่าท่านที่ขอมาแล้วนะครับยัง สร้างได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าหลังจาก วันที่หกมีนาคมไปแล้วนะครับจะไม่มีการจัดสร้าง ขอใบอนุญาตได้อีกนะครับก็ถือว่า อ่าเป็นผลดีนะครับสำหรับท่านที่เก็บเสมาเก้ารอบนะครับอ่าก็ถือว่า เก็บสะสมได้สบายใจนะครับรุ่นแรกรุ่นเดียวนะครับของพระเครื่องไทยนะครับที่เป็นเสมาเก้ารอบนะครับทรงคุณค่าในอนาคตต่อการเก็บสะสมแน่นอนนะครับอ่ะมาชมรายการแต่ละรายการเลยนะครับพี่ๆที่ผม อ่าได้มาวันนี้นะครับอ่าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่บวกเราก็ ไม่ได้เล่นไม่ได้เช่านะครับเพราะว่ารุ่นนี้สวยจริงแล้วก็ อ่าทรงคุณค่าต่อการเก็บสะสมนะครับบวกก็ยอมนะครับเพราะว่าอยากเล่นอยากเช่านะครับอ่ะรายการนี้ก็จะเป็น รายการนี้นะพี่อ่าเสมาเก้ารอบอายุร้อยแปดปีชุดนี้เป็นเนื้อปากก้านะครับจะลงยาสีประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ อ่าก็คือชุดนี้ก็เป็นซีนเดิมนะท่านไหนสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมานะครับเป็นเนื้อปากก้าทั้งหมดนะครับพี่ๆจัดสร้างแค่ร้ อยแปด ชุดเท่านั้นนะครับอ่านี่นะครับสร้างไม่เยอะนะครับตามจำนวน ยกลังเลยนะครับอ่าเรามาดูรายการแรกนะครับอ่าเป็นเนื้อเงินนะครับเลขโค้ดหกสิบหกนะครับโอ้โห มาแป๊บก็ออกเลยนะครับแต่ละรายการนะถ้าไหนชอบรายการไหนก็ลองทักมาดูว่ายังอยู่ไหมนะครับพี่ๆดูนะ รูปแบบเหรียญสวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับบล็อกทองคำนะเหรียญนี้ต่อเก้ารอบนะครับ โอ้โหงดงามนะครับเนื้อเงินรายการนี้นะครับ นี่นะครับเลขโค้ดหกสิบหกนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ พระไม่หลายพิมพ์นะครับเก็บสะสมทรงคุณค่าแน่นอนนะครับวันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าได้เช่าราคาที่บวกแน่นอนนะครับสำหรับ อ่าเสมาเก้ารอบรุ่นแรกนะพี่เนาะเออนี่นะครับสวยงามจมูกสวยร้อยนะครับงานรุ่นนี้จมูกไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่าเขา คิว ซี งานดีนะครับ อ่า เป็นงานวัดสร้างด้วยนะพี่อ่าถือว่าสวยงามนะครับเอามาดูรายการที่สองนะผมจะให้ดูหยิบไปทีละรายการไปเลยนะครับ อ่านี่เป็นชนวนนะครับ มหาชนวนหน้ากากเงินโอ้โหไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับรายละเอียดสวยงามชัดเจนนะ เลขโค้ดนะครับหนึ่งเก้าห้านะครับโอ้โหผิวน้ำทองทองแบบนี้นะครับ อ่าได้รับความนิยมนะครับมีโอกาสเก็บไว้นะถ้าไหนเห็นราคาหลุดๆนี่คือช้อนเก็บเลยนะครับพี่ๆอ่าถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วนะ อ่าแต่ว่าน่าจะช้อนได้ยากนะครับเพราะว่า อ่าก็มีคนตั้งรับอยู่นะครับมือใหญ่เขาก็มาตั้งรับนะอ่าไม่ว่าจะเป็นรายการไหนเขาค้ำกันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เขาค้ำให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเพียวหรืองานไม่ลงยานนะครับมีก็ส่ง เขาได้เลยนะครับนี่อัลปาก้ารายการนี้ก็รับความนิยมนะครับอัลปาก้าลงยาสีสีลงยาจีวรนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับผม แต่ละรายการถือว่าสุดๆนะครับเข้ามาแป๊บเดียวหมดนะครับพี่เนาะ ต้องบอกว่าแรงมากๆนะครับสำหรับเสมาเก้ารอบนะครับรุ่นนี้นะมีโอกาสเก็บไว้พระสวยเราสร้างไม่เยอะเราแท้ทันหลวงปู่นะครับผมอริยสงฆ์นะครับห้าแผ่นดินนะครับหลวงปู่คีบนะครับ โอ้โหนี่นะครับ แล้ววัตถุมงคลไม่มีการจัดสร้างอีกแล้วนะครับ อ่าตั้งแต่วันที่หกนี่คือไม่ขออนุญาตจัดสร้างไม่ได้แล้วนะครับ อ่าเพื่อธาตุขันธ์หลวงปู่นะครับ อ่าก็คือทางวัดก็คืองดแล้วนะครับอ่า ส่วนรุ่นที่ขอมาก่อนก็ยังสร้างได้อยู่นะครับ อ่านี่นะครับอันปาก้านะรายการนี้ก็สวยนะครับ นี่นะครับ อ่าผมจะให้ดูไป เร็วๆหน่อยนะครับอ่า ดูไปเร็วๆนะอยากเห็นรายละเอียดอ่า แอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมานะครับน้องฝากติดตามทางช่องด้วยนะครับ อ่านี่เนื้อหมาชนวนนะครับรายการนี้ นี่ลงยาเต็มแบบนี้เก็บเถอะนะครับพี่เนาะยังไงก็ อ่าอนาคตมีอยู่แล้วนะสี่ห้าพันนะเลขโค้ดที่สวยไปไปแรงนะรุ่นนี้นะ อ่าเลขโค้ดที่สวยไปแรงนะอ่าแต่ว่าแนะนำนะ อ่าถ้ารายการไหนที่ยัง ราคาไม่ไปลงยาเต็มๆเนี่ยถ้าไหนชอบงานลงยาเก็บไปเลยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบรายการไหนนะครับ อ่าบางท่านก็ถามว่ารายการไหนนิยมสุดนะครับ ก็นิยมทุกรายการนะพี่เนาะอยู่ที่เราชอบแล้วก็งบประมาณในการเช่าเนาะ ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเพราะว่ารุ่นนี้มันนิยมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเนื้อไหนก็นิยมนะครับ อ่านี่นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไล่เช่าบวกมานะครับ อ่า ราคายังได้อีกไกลนะราคาไม่ไม่หยุดนะครับผมบอกไว้เลยนะ ถ้าในเห็นโอกาสนี่รีบเก็บเลยรุ่นนี้อย่ารอให้แรงกว่านี้นะครับ อ่าจากจะเหรียญละพันต้นๆเหรียญละหลักร้อยนะครับ อาจจะได้เช่าโอ้โหเหรียญละสี่ห้าพันเหรียญละหมื่นก็เป็นได้นะครับในอนาคตนะ อ่าตัวอย่างหลายเจจิมีให้เห็นแล้วครับอย่างหลวงพ่อพัดนะถ้าเป็นงานทองแดงเฉยๆก็แปดเก้าพันถึงหนึ่งหมื่นนะครับ อ่าสวยๆไม่ต้องพูดถึงหมื่นอัพหมดเลยนะเนื้อล่างๆนะ วันนี้เรามีโอกาสแล้วเก็บเลยนะพี่เนาะอ่าเรารู้โอกาสเราเห็น รุ่น ดีวาระดีแบบนี้นะครับเก็บได้เลยนะครับช้อนได้เลยนะครับอ่านี่เนื้อชนวนลงยากีวรรายการนี้ นี่นะครับ รายการไหนก็สวยนะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับ อ่าสร้างไม่เยอะเป็น งานวัดสร้างนะครับเก็บได้สบายใจนะออกในนามวัดนะครับรุ่นนี้เนาะ อ่านี่นะครับ อันนี้เป็น ทองเหลืองหน้ากากเงินยาม่วงนะครับนี่ รายการหน้ากากเงินก็ราคาขยับหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่เราชอบนะชอบรายการไหนก็เก็บรายการนั้นนะครับ มีโอกาสเก็บไปเลยนะครับ แพ้ท่านหลวงปู่นะอ่ะต่อไปผมจะขออนุญาตไม่ดึงออกมาแล้วนะไอตัวนี้จะเป็นสีวันเกิดหลวงปู่นะรายการนี้ก็ไม่ควรมองข้ามนะครับอ่ามีโอกาสเก็บได้เก็บเลยนะครับนี่ อ่านี่สีชมพูนะครับเป็นสีวันเกิดหลวงปู่นะ นี่อย่ามองข้ามนะเพราะรุ่นนี้เขาจะเอ่อรายการนี้เขาจะต่อ อ่าพิเศษนะครับอ่า เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวผมให้ดูนะอ่าบางท่านยังไม่รู้จักรายการนี้นะ เป็นเนื้อชุบเงินนะเนี่ยนะพี่ เนื้อชุบเงินนะครับนี่ อ่าต่อพิเศษนะครับอ่าไม่ควรมองข้ามนะรายการนี้ผมบอกเลยนะครับ ต้องพิเศษตามรายการแน่นอนนะครับ อ่าอย่ารอให้แรงแล้วค่อยไปเช่านะ ตอนนี้ราคายังจับต้องได้นะครับอ่าเลขหนึ่งหนึ่งนะครับบางรายการต้องบอกไว้ว่า ก็ปิดไปแล้วนะครับหลายรายการแล้วนะ อ่านี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะเป็นเนื้อชุบทองนะเมื่อกี้ อันนี้ก็ชุบทองนะครับ ชุบทองเขาสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับส่วนใครที่ไหนชอบงานชุบทองนะครับ อ่า ไอ้นี่เป็น ทองทิพย์นะครับโอ้โหรายการนี้ก็ยังสวย ใส่กรอบขึ้นไปเนี่ยโอ้โหเด่นเลย นี่นะครับ ดูไม่รู้แน่นอนนะครับอ่านึกว่าทองคำนะไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองทองสัตตะชุบทองนะนี่ โอ้โหสวยจริงนะครับรุ่นนี้ ถ้าท่านไหนเห็นพระแล้วจะบอกว่ารุ่นนี้สวยนะ อ่า ถ้าไหนเห็นพระแล้วจะร้องโอ้โหนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบเร็วๆไปเลยนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้เป็น อ่าเนื้อ เนื้อสัตตะนะพี่นะนี่ สามรายการนะโอ้โหดูดิพี่ จมูกไม่ต้องเป็นห่วงนะคัดอย่างดีนะครับสบายใจได้นะครับ อ่างานเขาค่อนข้างที่ จะ คิว ซี ดีนะครับช่างสาวลงยานะครับนี่ อันนี้เป็น ทองเหลืองนะครับนี่ โอ้โห สวยๆทุกรายการนี่ก็ทองเหลือง มีโอกาสเก็บไว้นะครับพี่น้องนี่ สวยงดงามไอ้นี่เป็นทองแดงรายการนี้ก็น่าเก็บนะครับพี่เนาะ นี่ลงยาเต็มนะลงยาราชาวดีสี่สีนะ นี่ผิวไฟนะแต่ลงลงยานะสวยมาก นี่นะครับ แล้วแต่เราชอบนะชอบรายการไหนเก็บรายการนั้นนะครับเก็บได้ทุกรายการเพราะว่า อ่ารุ่นนี้นะครับอ่าเล่นทุกรายการนิยมทุกรายการแล้วแต่งบเรานะครับนี่ มันปูนะครับแล้วก็ลมดำนะหน้ากากปอกลูกปืนนะครับ อ่าอันนี้เป็นทองแดง ลงยาสามสีนะครับ สวยงามทุกรายการนะพี่เนาะ อ่าวันนี้ก็มีเข้ามาเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาอีกหลายรายการนะผมเดิน บวกเต็มที่นะครับรุ่นนี้นะครับอ่าพระสวยจริงนะครับแล้วก็วาระดีนะครับ เก็บได้อย่างสบายใจนะครับอ่าไม่ผิดหวังนะครับส่งคุณค่าในอนาคตแน่นอนนะครับอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับพี่ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามทางช่องด้วยถ้าไหนสนใจรายการไหนแอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรทักมาสอบถามได้นะครับราคาโดนไม่โดนค่อยว่ากันนะครับพี่เนาะอ่ะขอบคุณทุกท่านนะผมไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ